หลิงหลิงลุกขึ้นทำไข่ตกแต่จู้เหมิงรับไว้แต่ไข่ไก่มีรอยร้าวจู้เหมิงจึงแอบเปลี่ยนกับไข่ไก่ตัวเองแล้วให้หลิงหลิงแล้วพากันกลับห้องเสี่ยวเฉิงมาขอนอนด้วยเพราะเยี่ยนจือคอยจับผิดเธอจู้เหมิงไม่ยอมแต่หลิงหลิงให้นอนได้เยี่ยนจือมาหาเฉินเจี้ยนแล้วให้เฉินเจี้ยนเป็นคู่หูตอนดึกทั้งสองนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงตอกกำแพงจึงลุกดูก็มีเหล็กแทงเข้ามาบนหัวนอนของหลิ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 งก้มดูที่รูก็เจอกับดวงตาคนก็ตกใจ แล้วพากันออกไปดูนอกห้องก็ไม่เจอใคร หลิงหลิงถามมีใครทำไข่แตกจู้เหมิงบอกเป็นไข่ของเขาเองหลิงหลิงจึงรีบหาทางกำจัดพ่อมดจึงวางแผนล่อแฝดสามออกมาจู้เหมิงให้เสี่ยวเฉินเล่นบอลแฝดสามก็มาขอเล่นด้วย จู้เหมิงจึงพามาเล่นในห้องพอแฝดสามเข้ามาจู้เหมิงก็ถามหาความจริงกับแฝดสามโดยขู่ว่าถ้าไม่บอกเขาจะทำไข่ของแฝดสามแตกแฝดสามจึงบอกว่าพวกเขาถูกจับตัวมาแล้วยังบอกที่ซ่อนประตูอีกด้วยจู้เหมิงจึงปล่อยแฝดสามไป พวกจู้เหมิงมาดูที่ซ่อนประตูทางเยี่ยนจือกับเฉินเจี้ยนก็แอบตามมาจู้เหมิงรู้ว่าทั้งสองตามมาก็เรียกให้ทั้งสองเข้ามาแล้วหาลือเบาะแสที่จะกำจัดพ่อมดตอนเช้าเฉินเจี้ยนมากินข้าวช้าที่สุดเขากินข้าวต้มเข้าไปแต่ในนั้นเข็มเขาโมโหมากและต่อว่าพ่อมดเขาไม่กลัวโดนพ่อมดฆ่า เพราะเขายังทำไข่ไม่แตกพ่อมดขู่ว่าเขาจะทำให้ไข่แตกแล้วค่อยฆ่า ทำให้เฉินเจี้ยนกลัวแต่แฝดสามช่วยด้วยการทำไข่ของตัวเองแตกพ่อมดโมโหมากตีทุกคนยกเว้นน้องรองแล้วให้ไข่ใบใหม่ให้กับแฝดสามทำให้เฉินเจี้ยนรอดจู้เหมิงเห็นมือพ่อมดมีรอยแผลเกิดจากไฟไหม้พวกเขาจึงวางแผนฆ่าพ่อมดด้วยไฟตอนมืดหลิงหลิงนั่งดูไข่ตัวเองก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ไข่ไก่ของตนเพราะไข่ไก่ของหลิงหลิงมีจุดสีดำแล้วรู้ว่าจู้เหมิงสลับไข่ของตัวเองให้เขาจึงเปลี่ยนคืนให้จู้เหมิงจู้เหมิงรับไข่มาก็ปล่อยไข่ตกพื้นแตกทำให้หลิงหลิงต้องระวังไม่ได้นอนทั้งคืนส่วนจู้เหมิงหลับทั้งคืนตอนเช้าพวกเขาไปร่วมงานวันเกิดแฝดสามพวกเขาสังเกตว่ามีแค่น้องรองคนเดียวที่มีหมวกพ่อมดเอาเค้กออกมาแล้วตัดแบ่งให้ทุกคนจู้เหมิงดึงความสนใจพ่อมดพูดถ่วงเวลาให้หลิงหลิงไปวางเพลิงในห้องครัวจากนั้นจู้เหมิงก็ดันพ่อมดเข้าไปแล้วจุดไฟเผาแต่พ่อมดไม่เป็นอะไรเลยพวกเขาจึงวิ่งหนีพวกจู้เหมิงวิ่งลงมาถึงชั้นเจ็ดพ่อมดก็ไม่ตามลงมาพวกเขาไปถามนักวิทยาศาสตร์นักวิทย์บอกว่ามีคนมาใช้เครื่องย้อนเวลาไปจริงๆจึงทำให้พวกเขารู้ว่า ถ้าพ่อมดลงมาชั้นเจ็ดพ่อมดก็จะกลายเป็นคนปกติและตายได้พวกเขาพยายามนึกว่าทำไมพ่อมดถึงรักน้องรองมากกว่าคนอื่นจึงจะจับตัวน้องรองเพื่อล่อพ่อมดพวกเขาขึ้นมางานวันเกิดอีกครั้งเสี่ยวเฉินจะจับตัวน้องรองแต่เยี่ยนจือไม่ทำตามแผนเธอจับตัวน้องรองไปที่หน้าต่างแล้วผลักน้องรองลงไปพ่อมดรีบกระโดดตามไปแล้วกระแทกเยี่ยนจือตกลงไปด้วยพวกจู้เหมิงรีบตามลงมา เยี่ยนจือตายคาที่ พวกเขาช่วยน้องรองและพ่อมดเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เพราะหมอกพิษกำลังเข้ามา เหลือเวลาไม่มากแล้ว ถ้าเที่ยงสามสิบทุกอย่างจะถูกกลืนและพวกเขาจะออกจากประตูนี้ไม่ได้ เสี่ยวเฉินนึกขึ้นได้แล้วพาพ่อมดไปเครื่องย้อนเวลาที่พ่อมดต้องการย้อนไป พวกเขาย้อนเวลามาตอนที่มีชายคนหนึ่งให้พ่อมดกับแม่ของพ่อมดคาบไข่ แล้วแม่เขาทำไข่แตก ชายคนนั้นกำลังจะฆ่าแม่พ่อมด แต่จู้เหมิงมาช่วยไว้ น้องรองก็คือแม่ของพ่อมด พ่อมดย้อนเวลาผิดย้อนไปในตอนที่แม่ของเขายังเด็ก แล้วตอนนี้แม่ของพ่อมดก็รอดแล้ว พ่อมดให้กุญแจจู้เหมิง จู้เหมิงให้หลิงหลิงเป็นคนเปิดและได้เบาะแสใหม่ไป พวกเขาออกมาจากประตู หลิงหลิงออกมาก็เจอหลานจูนั่งอยู่ หรวนจูให้จิวซือไปที่อัคนีทมิน แล้วให้รีบเก็บของเดี๋ยวเขาจะไปพบลูกค้าแล้วจะกลับมารับ ทางด้านเท่าแก่ก็พลาดเบาะแสอีกครั้งเพราะเยี่ยนจือตายในเกม หลานจูมาหาหลิวผิง หลิวผิงจะจ้างให้หลานจูพาเข้าประตูหลานจูปฏิเสธ
หลาน
หลิวผิงให้หลานจูกรอกเงินตามที่ต้องการ หลานจูไม่เขียนแล้วเดินออกไป หลานจูพาเซียนหลี่มารับหลิงหลิงไปอัคนีทมิน หลานจูเข้าไปในประตูที่สิบ ผ่านไปสิบห้านาทีหลิงหลิงขึ้นไปตามหาแมวแล้วได้ยินเสียงหลานจูจึงรีบไปหาหลานจู หลานจูอาการไม่ดีจึงรีบเรียกทุกคนมาช่วย เฉินเฟยเป็นหมอบอกว่าหลานจูแค่เหนื่อยมากไป พักผ่อนสักพักก็จะดีขึ้น ทางด้านเท่าแก่พี่เซี่ยเข้าประตูเดียวกับหลานจูก็สาหัสออกมาเหมือนกัน หลานจูฟื้นขึ้นมาก็บอกว่าในประตูไม่มีใครรอดนอกจากเขากับผู้หญิงอีกคน แล้วบอกหลิงหลิงให้เข้าประตูบานที่ห้าของเซียนหลี่ ถ้าเขาหายเขาจะพาเข้าไป หลิงหลิงให้หลานจูพักผ่อนไปก่อน ประตูบานที่ห้าของเซียนหลี่ ก็คือกลองหนังมนุษย์ ประวัติคร่าวๆคือ น้องสาวตามหาพี่สาว ตำนานบอกว่า มีการถกหนังมนุษย์มาทำเป็นกลอง พี่สาวถกหนังตัวเองเพื่อช่วยน้องสาว น้องสาวตามหาพี่สาว จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงกลองดังมาจากขอบฟ้า ตำนานโบราณเต็มไปด้วยความเชื่อ หน้าหลานจูดูเหนื่อยๆ อี้เซี่ยจึงจะไปแทนหลานจู หลานจูจะขอคิดดู จิ๋วซือกลับมาที่ห้องก็มาเจอหลานจู หลานจูเอากล้องสลักลายให้จิ๋วซือ แล้วเดินออกไป จากนั้นจิ๋วซือก็ได้ยินเสียงเซียนหลี่ร้องโวยวาย จึงวิ่งลงมาดู จึงรู้ว่าเซียนหลี่ดูหนังผี เพื่อที่จะเข้าประตูแล้วไม่กลัว อี้เซี่ยมาหาหลานจู เพื่อที่จะขอเข้าประตูแทน หลานจูไม่วางใจ เพราะมีจิ๋วซือไปด้วย อี้เซี่ยจึงฝากดูแลน้องชายเขา หลานจู้พาทั้งสองเข้าประตู หลิงหลิงเดินมาเจอกับหญิงคนหนึ่ง เธอตกใจและฟาดหลิงหลิง พอเธอเห็นหน้าหลิงหลิง ก็เรียกหลิงหลิงว่าอาหุย หลิงหลิงจึงคิดว่าเธอเป็นผู้เล่นใหม่ จึงพาเธอเขามารวมกับผู้เล่นคนอื่นๆ ประตูนี้ทุกคนรับบทคือนักท่องเที่ยว มีผู้เล่นใหม่โวยวายและจะออกจากที่นี้ หลิงหลิงห้ามไว้ ไอ้หนวดก็เข้ามาหาเรื่อง เหมิงอวีก็เข้ามาห้าม แล้วแนะนำตัวกับหลิงหลิง หลิงหลิงไปนั่งโต๊ะเดียวกับจู้เหมิง แล้วทำเป็นแนะนำตัว ทำทีว่าไม่เคยรู้จักกัน ในโต๊ะนั้นก็มีหลิวเผิงนั่งอยู่ด้วย ไกด์ให้ทุกคนแยกย้ายเข้าห้องพัก หลิงหลิงอยู่กับจู้เหมิง สวีจินก็ขอนอนด้วย หลิงหลิงรับปาก ทำให้เซียนหลี่ต้องแยกไปนอนอีกห้อง จู้เหมิงกระซิบบอกหลิงหลิง ว่าผู้หญิงที่นั่นอยู่คือหลิวเผิง ส่วนเหมิงอวีคือหัวหน้ากวางขาว คนที่หลิวเผิงจ้างพาข้ามประตู ตอนกลางคืน หลิงหลิงได้ยินเสียง หญิงตามหาคนคนหนึ่ง จึงลุกดู จู้เหมิงตื่นมาเห็นหลิงหลิงนั่ง ก็ลุกมาดู แต่อาการดูไม่ดี หลิงหลิงจับตัวจู้เหมิง จู้เหมิงมีอาการตัวร้อน จึงให้จู้เหมิงนอนต่อ ตอนเช้าไกด์พาทัวร์โถงนิทรรศการกลอง หวังเสี่ยวโย่ขอรวมทีมกับจู้เหมิง จู้เหมิงให้ไปรวมทีมกับเหมิงวี่ ทั้งสองเดินมาดูหนังที่แขวนอยู่ ก็สังเกตว่าหนังนี้ไม่ใช่หนังสัตว์ ไกด์บอกว่าให้ทุกคนอยู่ที่นี่ และห้ามมองขึ้นไปข้างบนเด็ดขาด ทั้งสามเข้ามา จู้เหมิงว่าเซียนหลี่อย่าเดินมั่ว พวกเขาได้ยินเสียงจากเพดาน แต่ห้ามมองเพราะไกด์ห้ามมอง สวีจินบอกหลิงหลิงว่าเธอกลัว จู้เหมิงเห็นก็บอกหลิงหลิงว่าเขาก็กลัว ทั้งสามเดินออกไปดูด้านหลัง สวีจินกลัวจึงขอรอที่นี่ พวกเขาออกมา ก็มียายแก่เรียก และแนะนำยาที่บดจากกระดูกให้ หลิงหลิงถามเรื่องภาพที่ผนัง ยายแก่บอกว่า น้องสาวตามพี่สาวไปงาน ไปเจอแฟนพี่สาว พอกลับมาพี่สาวก็ตาย คุณคิดว่าเรื่องมันเป็นแบบไหน แล้วแนะนำยาต่อ พวกเขาปฏิเสธ หลิงหลิงกับเซียนหลี่ ปีนบันไดขึ้นไปด้านบน ก็พบกองกระดูกมากมาย หลิงหลิงหยิบกระดูกมาชิ้นหนึ่ง เซียนหลี่กลัวจึงจะพากันกลับ แต่มีมือผลักหลังหลิงหลิงลงมา พวกเขาตกใจมากและมีเลือดติดเสื้อหลิงหลิง หลิงหลิงยื่นสิ่งที่หยิบมาให้จู้เหมิง จู้เหมิงให้เซียนหลี่ไปถามยายแก่ ว่าคนในหมู่บ้านหายไปไหนหมด ยายแก่บอกว่าหนีกันไปหมด มีพี่สาวน้องสาวคู่หนึ่ง พี่สาวหายตัวไป ต่อมาย้องสาวก็หายไปอีกคน หลังจากนั้นมีปีศาจโผล่มา ทำให้ทุกคนหนีกันไปหมด เซียนหลี่ถามถึงกระดูกที่เอามา ยายแก่บอกว่า ถือว่ามีวาสนารับไว้เถอะ พวกเขาเดินเข้ามา ก็ได้ยินเสียงหลิวเผิงโวยวายเสียงดัง หลิวเผิงบอกข้างบนมีเลือด เหมิงอวีห้ามหลิวเผิงอย่ามองขึ้นด้านบน จากนั้นก็มีเสียงกลองดังขึ้นจากด้านบน สวีจินกลัวเสียงกลองนี้มาก มีฝนเข็มตกลงมา ทุกคนเริ่มกลัว เหมิงอวีห้ามทุกคนอย่าทำผิดกฎ ถ้าไม่ทำผิดกฎก็ไม่ตาย ไอ้หนวดโวยวายแล้วเดินออกไป โดนฝนเข็มแทงตัวจนตาย จากนั้นไกด์ก็มาตาม และพาทุกคนกลับที่พัก